สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
อิ่มหรือบ่ข้าวน่ะ
ชาแนลนะคะ ตอนนี้ลุงพลกำลังทานข้าวนะคะ
อิ่มแล้วกินอย่างสองสามคำพอแล้ว
อ๋ออย่ากินหลายๆลุงกินมันบ่ดี
โอ้ยกินหลายก็อิ่มหลาย กินน้อยก็อิ่มน้อย มีแค่นั้นกับเขา
คนเฮากินหลายก็คือเก่า
อาหารมีแค่นั้นเนี่ย
พูนพูนพูนเพิ่นเห็นผู้สาวพี่น้องโอ้ยมาแล้วพูน
กินเยอะก็อิ่มเยอะ
เก็บแต่จานเนาะเฉพาะกระตุกเฮาบ่มีเนาะ
เอารถกินก็ดีครับ สับปะรด ไม่ได้กินเลย
เก็บแต่จาน
พรุ่งนี้ก็จะไป ชวนไปทำบุญ ไป ถวายอาหารพระอาจารย์ หลวงปู่ถวาย
ที่ไหนคะลุง
ที่ไหน
วัดเทพกองกอยสถิต ผมไปออกเหล้าใช่ไหม
อยู่ไกลไหม
คำตะกร้านี่
อ๋อค่ะ
มงเจ้าไปเอาเราตะเก่านะ
แมน
ไปกี่โมงเหรอคะลุง มือเลอ
พรุ่งนี้เช้าไปคุยกันก่อนใครจะไปบ้าง
ต้องมา
เข้าพรรษาแล้วไงหลวงปู่ก็ไม่ออกบิณฑบาตแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ อืมก็ดีค่ะ
บอก ทำอาหาร ไปคุย กับหลวงปู่หน่อย
ค่ะ
แกเป็นพระตลก
ก็ดีเหมือนกันงั้นเราก็มารวมกันที่นาก่อนใช่ไหมคะ
สมถะ
เฮ็ดต้นนี้บ่
ดูก่อนมีใครพร้อมไหมไม่พร้อมก็ไม่ไป
อยากไปเหมือนกันค่ะลุง
เฮ็ดต้นนี้บ่ลุง
แกสร้างศาลาอะไรไม่รู้ใหญ่มาก
อืม
หมดไป หลายสิบล้านแล้ว
ค่ะ
วัดใหญ่บ่ ใหญ่มากเด้
วัดน้อยวัดอันกำลังสิสร้างมั้ง
คนมาหมู่บ้านกับ มีหุ่มปุ๊บๆในหมู่บ้านกับมาแต่เทพกองกอยเหรอ
อ๋อใช่ไหม
แกมา วัดหลวงปู่ทุกปี
ค่ะ
แต่แกไม่มาแกก็จะเป็นง่อย
อืม
อ้าวแกพูดเองนะเมื่อวานน่ะ
อืม
แกต้องมาทุกปีอ่ะถ้าปีไหนแกไม่มาแกมีอาการแบบเหมือนกับเป็นง่อย ต้องมาอายุแกเยอะแล้วยายคงจะแก่
อืม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้ไปพูดให้ใครเชื่อหรอก แต่แกต้องมาวัดหลวงปู่ทุกปี เข้าพรรษามาถวายเทียนแบบเมื่อวานก็จะมา
อืม
นี่กับข้าวไปอยู่บ่
เฮ็ดแล้วเนาะ
ฮะ
เฮ็ดแล้ว ก็กินง่ายเลยหลวงปู่
เอ็ดแล้วค่อยเยอะมือเอ็ด
เอาบาตรมาตั้งปุ๊บ บาตรมาตั้งปั๊บ มือซ้ายแล้วก็ตักกับข้าวยังเล็กนึง
เออคนกินแบบ
คนคนคน
ไอ้คือวัดบ้าวัดอันกินข้าวเดียวบ่
เออ
ฮะ
เขาเรียกพระธรรมยุทธ์บ่
ค่ะ
พระธรรมยุทธ์บ่
พระธรรมยุทธ์ค่ะถ้าฉันในบาตร
คนคนคนแกจะตักอย่างนิดหน่อย
ไปกินข้าวค่ะพี่
ค่ะ
กินแล้วค่ะ
ก็เหมือนวัดอะไรวัดที่เราไป
ค่ะ
นิเตศแหละ
ค่ะ
อาจารย์ฉันในบาตรนั่นน่ะ
ค่ะ
ตักอย่างนิดหน่อยในบาตร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ข้าวที่ฉันในบ้านนะสบายเนี่ย
เอิ้นเพิ่นกินข้าวนะแม่
ค่ะทานข้าวค่ะ
ที่บ้านที่บ้านป้าที่บ้านก็ฉันทุกอย่าง
ก็เหมือนค่อยกินเนี่ยแหละก็กินทุกอย่าง
อืม
ไม่อร่อยก็กิน
มีอะไรก็เอาใส่เอาใส่
แต่ว่าเรามีกินนะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรก็เอาใส่เอาใส่แล้วก็
นะครับ
เห็นแต่
เพื่อนกินข้าวมากครับมา
กินอิ่มแล้ว เห็นแต่ในโทรทัศน์
มาจากทางไหนครับ
ถ้าจะเริ่มสิง
อืม
เอาน้ำ
ทานสับปะรดค่ะ
จักน้ำไหมดอกเพิ่นเอามา
ยังไม่ได้เปิด
ให้ลุงหนละ
เอาไปไว้ซะเอาผมกินน้ำมาเย็นนี่เลย
โอ้เพิ่นกินน้ำไม่เย็น เจาะขวดไม่นี่เนาะ นี่บ่อันบ่เย็นน่ะ
ไปเข้าพรรษาใส่ครับคุณ
ของนวด
อืม ครับเอาไว้นี่ก็ได้มั้งพี่จะไปไว้ไหน
พ่อไว้นี่แหละ
เอาเข้าไว้ น้ำไม่เย็นยังนะ
อันนี้คือแตกเขือบสวดแต่ว่าให้ไปทำงานคือแตกเขือบสวด เดี๋ยวเจ้าได้ ม้วนเนาะ ไปทางไหน ไปทางไหน
วัดใดต่อครับ
ไปเตาง่อย
ไปพญาเต่าง้อยบ่ ไปแก้บน ไม่ไปขอหวย
ไปเบิ่งซื้อบ่ซื้อบ่ซื้อ
บ่ซื้อก็ต้องเห็นกับแผงลอตเตอรี่เต็มเลยต้อง
แห้งหลายบ่
ครับ
โอ้ยต้องใจแข็ง
นี่ค่ะ FC ก็อยากถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ
ข้าวยังลูก ข้าวยังคะ
ใครมาดันอะไรเนี่ย
เอาได้ค่ะ
ไม่ส่งให้ดอก
เดี๋ยวเขาถ่ายด้วยหมดก็ได้เดี๋ยวพวกผมถ่ายให้
ตรงนี้แหละครับ
มาจากอำเภอ
เจริญศิลป์
อยู่ใกล้ๆเขา เจริญศิลป์นี่เดี๋ยวแยก
ผมจะสูงเลย
แยกออกไปน้องแวงบรรณบัว
สามแยกนาบัว
แยกนาบัวก็เลี้ยวขวา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ
นับไม่ถึง10หรอก
นี่นะคะก็มี FC นะคะก็เดินทางมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ แวะมาหาลุงพลนะคะมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ
ลูกสาวลุงลูกสาวเนี่ยลูกสาว
โสด
มีลูกสาว
เห็นไหมตาโสด
มีลูกสาว
แม่เลี้ยงเดี่ยว
อ๋อ
แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อไม่มาด้วยเลยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
แต่รู้สึกว่าเขาไม่เขินเลยครับ
จะเอ็มคืนแทน
ได้ครับรถครับเอ็มครับโอ้เก่ง แม่
ไปเที่ยวต่อ
ครับเดินทางปลอดภัยครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ เจ้าหน้าที่กองคลังนะครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
กำลัง
ผู้ใดงาม
ยินตะขาว
ครับ
ข้าวมากเลยอยากมาเห็น
ย่าไม่อยู่นี่แล้วครับ
ใช่ยี่ดอกคนนี้
ครับ
ในโพธิยิ้มใหญ่เลยเว้ย ในพื้นที่เป็นไรตาค้าง